สำหรับใครนะครับที่ไม่มีเวลาฟาร์มนะครับผมแนะนำไก่ตันเผ่านางฟ้านะครับเผ่า demon นะครับหรือจะเป็น pickaxe นะครับราคา 500,000 ผมก็สามารถหาได้ในตะกร้า Shopee ของผมเลยครับซึ่งตอนนี้นะครับผมมีลดราคา 30% ด้วยนะครับผมคุณสามารถใช้ 30% เนี่ยไปใช้กับสินค้าประเภทอื่นได้เช่นเดียวตอนนี้นะครับผมโค้ด10 reroll นะครับใช้ได้แล้วนะครับผมนี่คือโค้งสุดท้ายนะครับที่คุณจะสามารถใช้ reroll ในการสุ่มหาเผ่าก่อนอัปเดตใหญ่ได้และสำหรับใครนะครับที่ยังหาพวกเผ่านางฟ้าเผ่า demon อยู่นะครับผมก็เดี๋ยวผมจะทำการปักไว้ให้เนาะตรงนี้เลยนะครับผมรบกวนทุกคนช่วยกันกดเข้าไปดูหน่อยนะครับว่ามันมีอะไรบ้างเนาะอย่างน้อยนะครับเพิ่มการคลิกหรือไม่ซื้อก็ได้นะครับผมจะได้มีกำลังใจในการเล่นเกมนี้มากยิ่งขึ้นนะครับก็เอาจริงๆนะครับตอนนี้เนี่ยมี leak นะครับหรือมี spoil หลุดออกมาเยอะมากนะครับไม่รู้ว่าอันไหนของจริงอันไหนของปลอมนะตอนนี้คือมั่วไปหมดแล้วนะครับผมเดี๋ยววันนี้นะครับผมก็จะยกมาให้ทุกคนดูนะแบบคร่าวๆนะไม่ได้เยอะมากแต่ว่าก็พอมีหลุดออกมาบ้างนะครับแต่หลายๆคนก็บอกว่าไอ้รูปที่มันมาเนี่ยเป็นของปลอมบ้างเป็นของจริงบ้างบางคนบอกของปลอมของจริงตีกันหมดนะบางคนก็บอกว่าเอามาจากแอดมินบ้างแต่บางทีเนี่ยอาจจะเป็นแอดมินปลอมก็ได้นะครับก่อนจะไปดูตรงนั้นนะครับผมก็อยากให้ทุกคนช่วยกันกดไลค์แล้วก็กด Subscribe ให้ผมก่อนแล้วกันนะครับและจุดประสงค์หลักนะครับที่ทุกคนมาดูคลิปนี้คือจะมาเอาโค้ดใช่ไหมล่ะ จะมาเอาโค้ดใช่ไหมล่ะโอเคครับเดี๋ยวเราแจกโค้ดกันก่อนนะครับแล้วก็ตอนนี้เนี่ย luck boost คูณ2เนี่ยมาแล้วนะครับนี่ดูซ้ายบนเลยนะครับใครจะขุดหาแร่นะครับจะขุดหาอะไรนะครับรีบขุดเลยนะครับส่วนโค้ดของเรานะครับผมก็พิมพ์ตามผมได้เลยนะครับ HEART นะครับสำหรับใครที่ใช้ไม่ได้นะครับก็ให้ไปเซิร์ฟ VIP หรือให้ไปเซิร์ฟใหม่ๆนะครับออกเซิร์ฟเข้าใหม่ไปเรื่อยๆนะครับกดใช้เลยปุ๊บ ได้มาแล้ว10 reroll และเมื่อเราได้ reroll มาต้องทำอะไรครับต้องไปสุ่มครับไปครับ วิธีการไปสุ่ม reroll นะครับผมกดตัว T นะครับแล้วก็เลื่อนมาที่ shop นะครับแล้วก็เลื่อนมาตรงคำว่า go to list menu แบบนี้เลยปุ๊บ นี่ครับ ก็ผมมีกอบบิน2อันเนาะก็เดี๋ยวขอสุ่มหน่อย นะครับอ่ะไป angel ได้ไหม ไม่เอา demon นะ human โอเคไปต่อครับ ปึ๊บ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 เอลฟ์ โอเคไปต่อไปต่อ 0.5 น้อยเอ้ย demon โอ้โห demon ไปซอมบี้ เมื่อกี้มี demon ผ่านมาครับ ไปต่อไปต่อ ปึ๊บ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 ซอมบี้แล้ว ซอมบี้แล้ว demon ไม่ก็ angel เนี่ยโอ้โหเอล ทุกคนนะผมสุ่มมาแบบ50 reroll ละ100แล้วมั้งเนี่ยรหัสเนี้ยผมเติมไปด้วยอ่ะยังไม่ได้ของ 0.5 เลยครับ human อีกแล้ว <laughs> คนเลยมันจะดวงซวยขนาดนี้วะทุกคนไปต่อเลย undead โคตรเกลือ ตอนนี้ผมสุ่มไปเหลือ3รอบแล้วยังไม่ได้อะไรดีๆเลยครับ undead อีกแล้วครับ เอา 0.5 เนาะเอ้ยมี golem อ่านเป็น golden วะ มา 0.5 อะไรอ่ะ โอ้10 รอบผมหมดอีกแล้ว <laughs> โอ้โหจบที่ human เกลือเหมือนเดิมเลยครับทุกคนใครจะได้อะไรดีๆก็อย่าลืมมาขิงผมด้วยแล้วกันนะ ก็สำหรับใครที่เล่นเกมนี้นะครับและอยากได้เผ่าโหดๆนะครับสุ่มยังไงสุ่มยังไงก็ไม่ออกสักทีนะครับผมแนะนำที่ bew pakorn shop เลยนะครับผมเขามีให้เลยนะครับผมว่าจะเป็นเผ่า demon นะครับหรือเผ่า angel นะครับผมก็ลองเข้าไปดูนะครับแน่นอนว่าถ้าอัปเดตใหม่ในวันที่ 25 นี้เนี่ยยังไงก็ต้องมี pickaxe ใหม่ครับชุดเกราะใหม่ก็ต้องมีครับผมแนะนำว่าฟาร์มเงินไว้เยอะๆครับ แร่อาจจะยังไม่ต้องฟาร์มนะแต่ฟาร์มเงินไว้ก่อนนะเดี๋ยวซื้อ pickaxe ใหม่ไม่ทันนะครับโอเคครับผมและเดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปดูนะครับว่ารูปที่หลุดออกมาเนี่ยมีอะไรบ้าง ครับต้องย้ำอีกทีนึงเลยนะว่ามันอาจจะไม่ใช่รูปจากทางการ 100%นะอาจจะเป็นคนสร้างขึ้นมาบ้างอาจจะมีของจริงบ้างแต่เขาอาจจะมาดัดแปลงอะไรเล็กน้อยนะครับผมเดี๋ยวเริ่มจากรูปแรกเลยนะครับผมที่ผมจะแนะนำให้ทุกคนดูนะ ภาพแรกขึ้นมาเลยนะครับนี่ครับ Revive Token นะครับ ก็หลังจากที่เราตายเนี่ยเหมือนมันจะเกิดให้เลยนะมันดียังไงครับอันนี้ ก็คือเหมือนตายแล้วเกิดตรงนั้นเลยไม่ต้องเดินไกลอย่างนี้เหรอ แล้วก็ข้างล่างครับก็เห็นไหมครับ Sub Zero Pickaxe ครับผม ก็เหมือนจะเป็น pickaxe ใหม่นะครับสีออกฟ้าๆเนาะก็ไม่ได้รู้รายละเอียดแล้วเท่าไหร่นะเพราะว่ารูปออกมาแค่นิดเดียวเองนะครับและทางด้านขวานะครับเหมือนจะมีเผ่าใหม่ครับเห็นไหมครับ Mage ครับ Mage 0.3 แล้วก็ข้างล่างเนี่ยคืออะไรเอ่ยอ่านว่าอะไรอะ ได อะไรอะไดตู 0.05% นะโอ้โหลำพังเนี่ยไอ้ 0.5% เนี่ยผมก็สุ่มไม่ออกแล้วถ้ามี 0.3 0.05 ขึ้นมาเนี่ย ผมคงไม่ได้หรอกครับ <laughs> ผมคงไม่ได้จริงๆครับตอนนี้เสียงระเบิดนะผมตีกัน ภาพต่อไปมาเลยครับอันนี้นะครับเหมือนจะเป็นเผ่าใหม่หรือเปล่าครับเหมือนจะเป็นแบบ เผ่าอะไรอะ แมวเหรอ เป็นแมวเป้าเหรอครับแมวป่าหรือเปล่าก็ต้องรอดูนะครับก็มีหางมีหูมีหนวดนะครับก็อาจจะเป็นเผ่าแมวที่แบบเคลื่อนที่เร็วขึ้นอะไรอย่างนี้หรือเปล่าครับต้องรอดู นะครับผมเฮ้ยใครเขาตีผมจังเลยผมว่าคนต้องไปพูดที่อื่นแล้วล่ะ เดี๋ยวผมขออนุญาตลงไปด้านล่างดีกว่าครับเผื่อแบบเจออะไรให้ขุดหน่อยโอเค โอ้ยดูหินตรงนี้เดี๋ยวทุกคน3บล็อกก็อยู่ด้วยกันน่ะ ถ้ามันเป็นลาวานะผมบอกเลย จุดนี้ดีจัดโอเคเห็นตรงนี้กันภาพต่อไปเลยนะครับผมนี่เป็น pickaxe ใหม่ครับเป็นแบบโมเดล pickaxe นะออกสีเหลืองๆนะครับเหมือนจะให้ feel แบบยุคเก่าหน่อยนะครับผมแต่ผมรู้สึกว่าถ้ามีเอฟเฟกต์เนี่ยจะสวยมากเลยนะครับสำหรับ pickaxe ตรงนี้ ต่อไปนะครับอันนี้เนี่ยคิดว่าน่าจะเป็น NPC ในเมืองจริงๆเนี่ยมันมีเยอะกว่านี้นะครับแต่ว่าผมหยิบขึ้นมานิดเดียวนะครับหยิบมาให้ดูแค่นิดเดียวนะครับเนื่องจากว่าบางทีเนี่ยมันอาจจะไม่ใช่ของจริงไงอาจจะเป็นแบบ fan-made อะไรอย่างงี้นะผมก็เลยยังไม่อยากนำเสนอทุกอย่าง นะครับผมก็เป็นโลก3เนาะใส่ธีมชุดของชุดกันหนาวเนี่ยผมเพราะว่ามันหนาวใช่ไหมล่ะก็ต้องใส่แบบชุดกันหนาวใส่หมวกอะไรให้มันมิดชิดนะครับจะได้ไม่หนาว ต่อไปนะเป็น pickaxe เคเวนไนท์นะครับ อันนี้เนี่ยมีคนแชร์กันเยอะมากนะครับไม่ว่าจะเป็นในแอปฟ้านะครับในแอปดำมีคนแชร์กันเยอะมากนะครับผมรวมถึงในแอปแดง YouTube นี่ก็มีคนแชร์เยอะนะครับบางคนก็บอกว่าของจริงของแท้แต่หลายๆคนเริ่มออกมาบอกแล้วครับว่ามันเป็นรูปจาก fan-made นะครับก็ต้องรอดูเนาะถ้าทุกคนลองสังเกตดูนะว่า pickaxe อันนี้เนี่ยกับ pickaxe ที่ผมให้ดูไปเนี่ยมันไม่เหมือนกันเลยนะครับอันนี้เนี่ยสวยกว่านะครับเนี่ยก็จะมี damage อยู่ที่ 350โอ้โหขุดทีเดียวเนี่ยไอหิน 250 กับหิน 750 เนี่ยมีโอกาสพังได้เลยนะครับผมเพิ่มโชคอีก 79%นะครับราคาขายอยู่ที่ 1 ล้านนะครับก็เท่ากับว่าอันนี้น่าจะราคาประมาณ1.6 ล้านไม่ก็น่าจะ1.7 ล้าน 1.8 ล้านประมาณนี้นะครับผมถ้าเกิดใส่ pickaxe ที่เป็นแบบ rune เข้าไปอีกนะเป็น rune ตีแรงครับผมบอกเลยว่ามีโอกาสถึง 500 damage นะโคตรแรงเลยนะครับตรงนี้ และต่อไปนะครับผมก็จะเป็นรูปของทางการนะครับอันนี้คือแบบของเกม The Forge เขาลงเลยนะก็คือ 100%ว่าเป็น sneak peek แน่นอนนะครับผมเขาลงเมื่อวานเนาะตอนประมาณ 4 โมงนะครับผมขึ้นภาพให้ดูเลยครับนี่ครับ เห็นไหมครับเป็นกอบลินนะครับแล้วก็เหมือนจะเป็นยักษ์นะอ๋อตรงนี้เหมือนจะเป็น elite ให้เราตีนะครับแล้วก็เป็น normal orc ครับเป็นตัวให้เราตีนี่แหละนะประมาณนี้เลยนะเป็นธีมน้ำแข็งแบบนี้เลย และอันนี้นะครับผมเป็นแร่นะครับอย่างเป็นทางการแต่เหมือนว่าทางเกมของ Discord เนี่ยเขาไม่ได้เขียนอะไรเลยนะเขาลงรูปนี้มาเพียวๆนะครับก็จะเป็นกาแล็กซี่นะครับแล้วก็จะเป็นหินที่มีปีกนะครับผมคืออันนี้เนี่ยเป็นของทางการนะครับคิดว่าน่าจะเป็นอันซ้ายเนี่ยแร่ใหม่แน่นอนครับแต่อันขวาเนี่ยอาจจะไม่ใช่แร่นะ อันซ้ายเนี่ยเป็นแร่หินเห็นไหมครับแต่อันขวามันไม่ใช่นะแล้วในเขาไม่ได้เขียนอะไรเลยนะเขาลงแค่รูปภาพนี้มาแบบเพียวๆเลย ให้เราเนี่ยมานั่งเดานะว่าไอ้ภาพนี้เนี่ยมันคืออะไรนะทุกคนคิดว่าไอ้ภาพนี้เนี่ยมันคืออะไรบ้างนะก็สามารถคอมเมนต์ได้ที่ใต้คลิปนี้เลยนะครับผมอยากรู้ว่าทุกคนเนี่ยมีความคิดเห็นอย่างไรนะครับ ถ้าเราเข้ามาดูใน Discord ของทางเกมนะครับ ตรงนี้นะครับจะมีภาษาลับครับเห็นไหม เป็นภาษาลับครับที่ผมไม่รู้ว่าแปลว่าอะไรนะถ้าทุกคนรู้ว่ามันแปลว่าอะไรก็สามารถคอมเมนต์ได้ที่ใต้คลิปนี้เช่นเดียวกันนะครับผมพยายามแปลนะผมแปลไม่ออกอ่ะ <laughs> มันแปลว่าอะไรวะทุกคนเนี่ย LICU อะไรเนี่ย แล้วก็ข้างล่างเนี่ยเท่ากับ IHSDLN อะไรเนี่ยมันแปลว่าอะไรวะ โอเคครับทุกคนจริงๆเนี่ยจะมี sneak peek ออกมาเยอะมากเลยนะครับซึ่ง sneak peek ที่ไม่ได้ออกมาจากทาง Discord นะ เป็นแบบ ไม่รู้คนเอามาจากไหนกันนะครับ หลุดบ้างนู่นนี่นั่นบ้าง แต่ ผมคิดว่าตามผมนะ ผมคิดว่าให้เชื่อใน sneak peek ที่มาจาก Discord ก่อนจะดีกว่า นะครับผมถ้าเกิดเป็นข้อมูลที่แบบรั่วออกมาเนี่ยมันอาจจะไม่ใช่เนาะอาจจะทำให้ทุกคนเนี่ยผิดหวังเอานะครับมันจะไม่คุ้มค่านะครับ ก็ตอนนี้เนี่ยมีรักผู้คุณสอนนะอย่างที่บอกไปก็เกลือเหมือนเดิมนะก็ฟาร์มแร่ครับฟาร์มแร่ Darklight Demonite อะไรเตรียมไว้นะครับและเดี๋ยววันที่ 25 ธันวาคมนี้เจอกันครับเดี๋ยวผมจะมาไลฟ์สดแบบเดิมให้ทุกคนได้รับชมกัน นะครับแต่เนื่องจากว่าวันที่ 25 26 นี้เนี่ยมันไม่ได้มีแค่เกมเดียวเลย มันมีเกมอย่าง Blox Fruits ด้วยครับที่อัปเดต ซึ่งผมก็ ต้องแบ่งเวลาไปเล่น ครับ Blox Fruits เนี่ยก็จะเป็นผลโอเปตื่นเอ้ยไม่ใช่ผลโอเป rework นะครับแล้วก็ skill เนี่ยข้อออกมาแล้วโคตรโหดเหมือนกัน นะครับก็ขอพื้นที่พูดถึงเกมนั้นนิดนึง นะครับโอเคเดี๋ยวผมขอ โอ้ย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  เดี๋ยวผมขอขุดแร่2บล็อกนี้ดูสิว่ามันจะออก นี่ครับเกลือจริงด้วยครับทุกคนจำตรงนี้ได้ไหมครับ คือมีแต่คนพูดถึงโลก3นะไม่มีใครพูดถึงกรงนี้เลยว่ากรงนี้จะเข้าได้ไหมนะครับผมคิดว่าน่าจะเข้าได้เนาะอาจจะเป็นมินิเกมให้เราเข้าไปหรือไม่ก็อาจจะเป็น NPC ให้ทำ quest ลับนะครับตรงนี้ เพราะงั้นมันคงไม่ใส่กรงไว้แบบนี้หรอกนะครับโอเคผมก็สำหรับคลิปนี้คงเป็นประมาณนี้ไปฝากทุกคนช่วยกันกดไลค์นะครับแล้วก็กด Subscribe ผมด้วยละกัน นะครับก็สำหรับวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับเดี๋ยวเจอกันในอัปเดตนะครับก็สำหรับวันนี้ไปผมเย้